มาชิมโอ้ยเผ็ดเรามาชิมเจ๊ปุ่นไก่ทอดงามวังบูรพานะครับเห็นไหม ไก่ทอดก็คือกรอบกรอบเลย เอาหนังด้วยเอาหนังด้วย แล้วก็มีน้ำจิ้ม ไม่ชอบจิ้มเยอะโซะอย่างนี้เลย หนังกรอบ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะทำหน้าแบบอืม
หนังกรอบ
อืม
ไก่แบบมีรสชาติแบบปรุงมาเรียบร้อยแล้วชุ่มฉ่ำจุยซี่
อืม ดูดูมีชีวิตมากเลย
อืมชอบ เราสั่งเป็นสะโพกดูดิ อันนี้เป็นส้มตำ
อันนี้อะไร
ส้มตำกุ้งแห้งเป็นตำไทย กุ้งตัวแบบนี้เลย คำหนึ่ง
กุ้งแห้ง
อร่อย
หน้าตาแบบ อ่ะอัน
แต่ว่าอันนี้จะติดหวานนิดนึง
อ๋อนี่ไงมามาแบบมา balance กัน
เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ก็คือตำแตงปูปลาร้า
แตงไทยเหรอ
ตำแตงปูปลาร้า ขอชิมหน่อย นัวนัว ขนาด ปลาร้าไม่ไม่แบบกลิ่นกลิ่นไม่ฟุ้ง โอเคเลย
อ๋อ
สำหรับถ้าเกิดคนไม่ชอบกินปลาร้า
อ๋อ เธอแล้วเธอกินปลาร้าฟุ้งไหม
ก็กินได้ ไม่ชอบกินปลาร้าฟุ้งแล้วนี่
อ๋อเหรอ
เรามีข้าวเหนียวข้าวเหนียวเนี่ยกินกับปูปลาร้านี่อร่อยโซะอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย แบบนี้ เอาน้ำมาด้วย มาครับสี่ทุ่มห้าทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม
อะไรไม่รู้สามทุ่มสี่ทุ่ม
สุดท้ายด้วยไก่คำสุดท้าย พอเป็นหนัง จุยซี่
อันนี้ด้วยไหมอันนี้ด้วยไหม
อืม ซาโมซ่าร้านดัง
เธอก็
ที่อยู่ตรงพาหุรัด
ตักมาก็ได้ เอาเอา
นี่
แบะก็ได้อะ
อร่อยมาก มันจะหนัก เอ้ยข้างนอกมันจะกรอบๆแป้งมันจะกรอบๆข้างในจะเป็น มัน แล้วก็มีปรุงปรุงเครื่อง
มันฝรั่ง
เอาเหลืองมา กรอบ อร่อย